สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับนี่เลยค่ะ ผักอีกแล้วค่ะ ผักลวกผักต้มโอ้เพียบเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีนี่ค่ะไส้กรอกทรงเครื่องด้วยนะคะ แล้วก็มี หมูกรอบค่ะหมูกรอบมิ้นก็คือกรอบนะแต่ไม่ฟูค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมิ้นจะกินกับน้ำพริกปลาร้าผัดค่ะนี่เลย นี่เลยทุกคน หอมมาก มิ้นชิมแล้วนะคะ คืออร่อยมากนี่ จากน้ำพริกแลบโซ่นะคะใบลินาค่ะนี่เลยใครอยากกินนะคะไปจัดเลยค่ะ ทุกคนสีสันแบบจัดจ้านแล้วก็เผ็ดถึงใจมากค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน นี่เลย โปะไปเลยโห สีสันจัดจ้านมาก ขยำกับน้ำพริกปลาร้าผัดค่ะ มินซื้อจากน้ำพริกแลบโซ่ค่ะใบลินานะคะ Facebook ชื่อตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสีสันจัดจ้านมาก นี่ค่ะลืมบอกนะคะ มีซุปด้วยค่ะนี่ซุปผักปลังใส่เห็ดละโงกนะคะ นี่เลย นี่เลยผักบุ้งนาสีแบบว่า <laughs> สีแบบดำดีมาก กินกับไส้อั่วของเขาไม่ใช่ไส้อั่วไม่เหมือนไส้อั่วเนาะ แต่เป็นไส้กรอกทรงเครื่องค่ะ ของน้ำพริกแลบโซ่บายลินา มีหมูกรอบด้วย ลูกเนือง อุ้ย ลูกเนียงค่ะ ฝนตก กวางตุ้ง กวางตุ้งต้มค่ะ หอมเครื่องเทศ หอมสมุนไพรค่ะ อร่อยมาก หวาน เผ็ดดีมาก ใครชอบน้ำพริกเผ็ดๆนะคะนี่นะคะ น้ำพริกแลบโซ่ใบลินานะคะน้ำพริกเผ็ดๆอร่อยมากหอมน้ำพริกปลาร้าผัดค่ะ สั่งได้ที่เพจเลยนะคะ เพจของเขา ชื่อแบรนด์เขาเท่ดีนะ น้ำพริกแลบโซ่ ไส้กรอกทรงเครื่อง หอม บรรยากาศดีๆฝนตก น้ำพริกเผ็ดดีมากเลยชอบมากน้ำพริกแบบเนี้ย เผ็ดถึงใจ หมูกรอบทำเอง ผักบุ้ง นี่ซุปนะคะนี่ค่ะซุป ผักปลังใส่เห็ดละโงกค่ะ หนักมากเอาไว้ข้างๆมันไม่มีที่วาง จอมันแคบ เห็ด ชอบมากซุปผักปลังเนี่ย ร้อน แก้เผ็ดได้ดีมาก น้ำพริกปลาร้าผัดของแบรนด์แลบโซ่นี่คือแบบ ถ้าไม่มีซุปนี่คือร้องไห้อะจริงๆเผ็ดมาก พรุ่งนี้มิ้นก็กินหมดแล้วไปขยำข้าวกิน รสชาติดี อร่อย คนทำน้ำพริกนี่มันจะรู้เลยนะ ทำน้ำพริกขายกำไรน้อยมาก กำไรไม่เยอะ เดี๋ยวนี้ข้าวของแพงด้วย พวกพริกพวกอะไรเงี้ย หมูกรอบที่ไม่ฟู แต่กรอบมาก มิ้นทำหมูกรอบใช่ไหม เขาบอกว่า รอให้เย็นแล้วก็ค่อยไปทอดใช่ไหม ปล่อยให้เย็นก็แล้วอะไรก็แล้ว มิ้นทำไม่รอดค่ะ เผ็ดก็เผ็ด แล้วฝนก็ตกแป๊บเดียว โอ้ย กะว่าจะให้อากาศเย็นๆตั้งหน่อย เผ็ดถึงใจมาก ผักลวกอ่ะจะแก้เผ็ดได้ดีมาก ถ้าไม่มีผักลวกนี่ตาย นี่แหละน้ำพริกของแท้ต้องเป็นแบบนี้ ถูกใจมาก ใครอยากกินนะคะ เดี๋ยวมิ้นทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ มิ้นจะไม่เอาไว้บนคอมเมนต์ละ ชอบปิดกั้นจังเลย เอาไว้ใต้คอมเมนต์ มีคนบอกว่า ขอเคี้ยวก่อน มีคนบอกว่าอยากเห็นมิ้นกินข้าวกับน้ำพริกปลาร้า แล้วก็ลูกเนียงอย่างเดียว ไม่ต้องมีผักอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวรอก่อน รอให้มีลูกเนียงแบบว่า พอดีกินก่อน ลืมไปว่าร้อน ลวกคอเลยอะ ซุปเห็ดละโงก ซื้อมาแบบเขาลวกไว้แล้ว โลละ 300 บาท มีสีเหลืองสีขาว มิ้นเอามาเฉพาะสีขาว สีเหลืองแช่ฟรีซไว้ กินกับลูกเนียงก็เข้าเข้า กินกับผักลวกก็เข้าสุดๆ จะร้องไห้ทุกคนเผ็ดมาก เหงื่อแตกเลยอะไม่ได้กินน้ำพริกเผ็ดๆอย่างนี้มานานมากแล้วอะจริงๆ โคตรถูกใจเลย ทุกคน ใครที่กลัวเผ็ดก็คือแบบว่าใส่น้อยๆ ไม่ต้องใส่เหมือนมิ้นมิ้นใส่แบบเป็นก้อนๆไงมันก็เลยเผ็ด กินผักหมดเยอะมาก ลูกเนียงดอง มีคนบอกว่าไม่ใช่ลูกเนียงดองเป็นลูกเนียงหมานไม่ใช่นะคะ ลูกเนียงดองจ้าดองด้วยมือเลยค่ะ ไส้กรอกทรงเครื่องของเขา55 บาท กินกันคู่กับน้ำพริก แซ่บ ข้าวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผักนี่แบบ เป็นตันเลยอะ กินเยอะมาก ทำความสะอาดถาดจะได้ไม่ต้องไปล้าง คว่ำเลย กินเสร็จคว่ำเลย <laughs> รอเล่นนะทุกคน เดี๋ยวก็แบบมีคนแบบว่าไปคิดจริงไปคิดจังอีก มีคนถามว่าเคยสำลักมั้งไหมไม่เคยเลยค่ะ เขาบอกว่าซดแรงขนาดนั้นวันสำลักตายนะอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ยังไม่เคย <laughs> อาจจะมีสักวันหนึ่ง วันไหนก็ไม่รู้ ซุปคล่องคอสุดๆ เหมาะกับน้ำพริกที่เผ็ดๆแบบนี้นะคะ น้ำพริกแลบโซ่ค่ะ น้ำพริกแลบโซ่ใบลินาค่ะทุกคน อร่อยสุดๆ อร่อยจนข้าวหมดทุกเม็ดค่ะ โอเค วันนี้ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาดูคลิปของมิ้น เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้มิ้นนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ